สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงอภิชยาจุเจริญ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2โรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงวิชาลินีใบกุหลาบกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3โรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มค่ะ
วันนี้พบกับเรื่องเล่า KTL ในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
มิติ น้องๆ รู้จักรูปเรขาคณิต2มิติกันหรือไม่ เรามาดูความหมายของรูปเรขาคณิต2มิติกันเลย รูปเรขาคณิต2มิติหมายถึงอะไรนะ รูปเรขาคณิต2มิติหมายถึงรูปเรขาคณิตที่แสดงความกว้างและความยาวของรูปนั่นเอง ต่อไปน้องๆมาดูตัวอย่างของรูปเรขาคณิต2มิติกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าพี่น้ำผึ้งให้ดูรูปเรขาคณิต2มิติเคยเห็นไหมคะ รูปเรขาคณิต2มิติรูปนี้คือรูปวงกลมนั่นเอง ต่อไปนะคะมาดูรูปเรขาคณิต2มิติรูปถัดไปกันค่ะ น้องๆเคยเห็นหรือไม่ คล้ายๆรูปไข่นั่นเอง เราเรียกรูปเรขาคณิต2มิตินี้ว่าวงรี ต่อไปมาดูรูปเรขาคณิต2มิติถัดไปกันค่ะน้องๆ แทน มีใครเคยเห็นบ้าง รูปเรขาคณิต2มิติรูปนี้เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม ต่อไปมาดูค่ะว่ามันคือรูปเรขาคณิต2มิติรูปใด เคยเห็นไหมคะน้องๆ รูปเรขาคณิต2มิตินี้เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อไปมาดูรูปเรขาคณิต2มิติรูปถัดไปค่ะ เคยเห็นไหมคะน้องๆ รูปเรขาคณิต2มิตินี้เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อไปเรามาดูรูปเรขาคณิต2มิติถัดไปค่ะ เคยเห็นไหมเอ่ย รูปเรขาคณิต2มิตินี้เราเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยม ต่อไปเรามาดูรูปเรขาคณิตรูปถัดไปค่ะ ใครเคยเห็นบ้างเอ่ย รูปเรขาคณิต2มิตินี้เราเรียกว่ารูปหกเหลี่ยม ต่อไปน้องๆมาช่วยพี่น้ำผึ้งหากันว่าภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มาดูภาพที่หนึ่ง รูปทีวี ภาพที่สองพัดลม ภาพที่สาม เตารีดน้องๆว่าภาพใดมีบางส่วนเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทายถูกไหมเอ่ย คำตอบก็คือทีวีนั่นเอง ต่อไปน้องๆมาช่วยพี่น้ำผึ้งหาอีกว่า ภาพใดมีบางส่วนที่เป็นรูป สามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมมาดูกันค่ะภาพที่หนึ่ง ไม้บรรทัด ภาพที่สองกบเหลาดินสอ ภาพที่สาม ปฏิทินตั้งโต๊ะ น้องๆคนไหน รู้ไหมเอ่ยว่าภาพใดมีรูปสามเหลี่ยมคำตอบก็คือปฏิทินตั้งโต๊ะนั่นเอง
ตะลุยยุคคอมพิวเตอร์
นี่บอยเจน ถ้าเราทานข้าวกันเสร็จแล้ว เราแอบไปเล่นในห้องดรป๊อปกันนะ มันต้องมีอะไรสนุกๆให้เล่นแน่เลย
โอเคได้เลยปีเตอร์
โอเค ได้จ้ะปีเตอร์
เสียงดังก็ได้เด็ก ๆ ด็อกเตอร์เห็นพวกเธอตั้งแต่แอบเปิดประตูเข้ามาแล้วละ
ด็อกเตอร์ให้พวกหนูเล่นเป็นนักสืบหน่อยก็ไม่ได้
จะสืบอะไรในห้องของด็อกเตอร์ล่ะเจน
ก็ด็อกเตอร์ชอบสร้างสิ่งประดิษฐ์สนุกๆให้พวกเราเล่นกันอยู่บ่อยๆไงครับ
ด็อกเตอร์ครับ ที่วางอยู่นี่คืออะไรครับ
อ๋อ นั่นแคปซูลกาลเวลาน่ะบอย ดูแต่ตานะ อย่ากดหรือทำอะไรกับมันล่ะ
ไม่
Hi Hello 你好
พวกเราอยู่ที่ไหนกัน ฉันอยากกลับบ้าน
ไม่มีใครได้ยินหรือเห็นพวกเราเลย เอ๊ะ บอย นายถืออะไรไว้ในมือน่ะ
ฉันไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเหมือนแคปซูลที่ตั้งไว้ในห้องดร.ป๊อปเลยนะ
ยินดีต้อนรับสู่แคปซูลกาลเวลานะจ๊ะเด็กๆ พี่ชื่อไอทีนะ จะพาพวกเธอท่องเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้ในแคปซูลนี้
ฮะ
แล้วเราจะออกไปยังไงคะ
แล้วเราจะออกไปกันยังไงครับ
ไม่ต้องห่วงเวลาในแคปซูล จะเดินไปอัตโนมัติ และเร็วกว่าเวลาปัจจุบันหลายเท่า เมื่อเดินเวลาครบแล้ว พวกเธอก็จะได้กลับสู่ยุคปัจจุบันเอง
ค่อยยังชั่วหน่อย
ตอนนี้เราอยู่ยุคก่อนปีคศ 2000 ปี เป็นยุคแรกเริ่มของการใช้ลูกคิดในการคำนวณ ไหนๆก็เข้ามาอยู่ที่นี่แล้ว พี่ก็จะเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้ฟังเลยแล้วกัน
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ต้องตกใจ เวลาเริ่มเดินเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสถานที่แล้วล่ะ ยุคนี้เป็นยุคที่เบลปาสคาลได้สร้างเครื่องคำนวณภาษีให้พ่อของเขา
เกิดแสงอีกแล้ว
นี่ไง บิดาแห่งคอมพิวเตอร์ ชาลแบบเบจเขาได้คิดเครื่องจักรเชิงวิเคราะห์ที่มีลักษณะการทำงานคล้ายกับคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบัน แต่รู้ไหมว่าการทำงานของเครื่องนี้ไม่มีการทำงานผิดพลาดเลยนะ
ทำไมล่ะครับ
ทำไมล่ะครับ
เพราะเขาแค่คิดไว้ แต่ไม่ได้สร้างขึ้นมาจริงๆนะสิ นี่ไงล่ะ เครื่องจักรเชิงวิเคราะห์ที่ชาลแบบเบจคิดไว้ ถูกสร้างขึ้นโดยพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ลอนดอน และนี่จุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อจอห์นวีอัธนาซอฟสร้างเครื่อง ABC
โอ้แล้วนี่อะไรคะ
เครื่องถอดรหัสลับเฉพาะที่ใช้ในสงครามเลยนะ
แล้วพวกเรา วิ่ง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  <sighs>
เครื่องอะไรคะ ทำไมมันมีแสงเยอะขนาดนี้
นี่แหละ คอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลก มีชื่อว่า ENIAC สร้างด้วยหลอดสุญญากาศกว่า 18,000 หลอด สูง 3 เมตร กว้าง 3 เมตร ยาว 30 เมตรครึ่ง จึงเป็นคอมพิวเตอร์ยุคที่ 1 คอมพิวเตอร์ยุคหลอดสุญญากาศ
มันใช้ทำอะไรครับ ทำไมถึงต้องใหญ่ขนาดนี้
มันใช้สำหรับคำนวณทิศทางและระยะทางของการส่งขีปนาวุธ รู้ไว้อีกหน่อยนะ ถ้าเจ้าเครื่องนี้ทำงาน กระแสไฟฟ้าของทั้งเมืองถึงกับตกดับเลยนะเด็กๆ
อ้าว ทำไมเรากลับมาอยู่ที่เดิมอีกแล้วล่ะ แล้วเราจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย หนูจะร้องไห้แล้วนะ
ได้กลับสิเจน ไม่ต้องกลัวเวลาหรอก มันเริ่มเดินเร็วขึ้นแล้ว
แล้วนี่เครื่องอะไรครับพี่ไอที
แล้วนี่เครื่องอะไรกันครับพี่ไอที
อ๋อ เจ้านั่นเหรอ ฮ่าฮ่า Mark 1ถูกสร้างขึ้นโดย IBM
IBM ที่เป็นบริษัทคอมพิวเตอร์เหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ เป็นไง เริ่มคุ้นหูเคยได้ยินแล้วใช่ไหม
เครื่องคอมพิวเตอร์ของพ่อผมที่บ้านก็เป็นของ IBM ครับ
เอาล่ะ เอาล่ะ รู้ไหมว่าเครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ ราคามันตั้ง 30 กว่าล้านบาทเชียวนะ แต่ความสามารถของมันเทียบเท่าแค่เครื่องคิดเลขราคา 99 บาทเองนะ
นั่น เขามองดูอะไรกันคะ ปีเตอร์ บอย เราไปดูกันเถอะ
เขากำลังแข่งขันอะไรกันอยู่สักอย่าง
นี่ไงล่ะ ที่ลูกคิดสามารถชนะเครื่องคำนวณได้ทำให้เป็นสิ่งที่น่าอายสำหรับอเมริกาเลยนะ ปะปะพี่จะพาไปดูการเปลี่ยนแปลงของคอมพิวเตอร์ต่อไป นี่ไง ผลงานที่ถูกพัฒนาต่อจาก ENIAC คือ UNIVAC 1 เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทรานซิสเตอร์แทนหลอดสุญญากาศ หรือเป็นยุคที่ 2 คอมพิวเตอร์ยุคทรานซิสเตอร์
ทำไมต้องใช้แทนหลอดสุญญากาศ หลอดสุญญากาศไม่ดีเหรอครับ
ใช่แล้ว ทรานซิสเตอร์ถูกพัฒนาเพิ่มความสามารถทดแทนหลอดสุญญากาศที่มีความร้อนสูงขนาดใหญ่ แต่ทรานซิสเตอร์นอกจากจะขนาดเล็กแล้ว ยังประมวลผลเร็วด้วยนะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แล้วนี่มันอะไรคะ
<laughs> นี่นะเหรอ มันคือเมนเฟรมรุ่น 700 ไงล่ะ เป็นคอมพิวเตอร์ของ IBM ที่ครองใจในยุคปีคศ 1953 เลยนะ
เย่เย่เหลืออีกแค่60กว่าปีจะเป็นยุคปัจจุบันแล้ว เวลามันเริ่มเดินเร็วครับพี่ไอที
มาต่อกันเลยดีกว่า เวลาเริ่มจะหมดแล้ว แล้วนี่ล่ะ เคยเห็นกันไหม บัตรเจาะรู
เคยเห็นครับ เป็นรูปอยู่ในห้องของดร.ป๊อปนะครับ
แต่สมัยนี้เขาไม่ได้ใช้เก็บข้อมูลเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ มันถูกพัฒนาต่อไปให้ใช้เทปแม่เหล็กและฮาร์ดดิสก์ที่เราใช้กันในโลกปัจจุบันไง
ฮาร์ดดิสก์ internal ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ นี่แหละคือความก้าวไกลของเทคโนโลยี อ๋อ พี่ไอทีลืมบอกไปว่าฮาร์ดดิสก์ตัวแรกมีชื่อว่า RAMAC 305 มีขนาดความจุเพียง 5 เมกะไบต์เองนะ
พวกเรา มีแสงออกจากแคปซูลอีกแล้ว
เย้ ดีใจมากเลย นี่เรากลับมาประเทศไทยแล้วครับ
พี่มีอะไรจะให้ดู เห็นไหม ประเทศไทยเราก็ไม่น้อยหน้านะ เรามีคอมพิวเตอร์เครื่องแรกแล้ว ตั้งอยู่ที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี และสำนักงานสถิติแห่งชาติที่เราอยู่กันนี่ล่ะ
ประเทศไทยเราก็ทันสมัยกับเขาเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วจ้าเด็กๆ คอมพิวเตอร์ในสมัยตั้งแต่ยุคปีคศ 1985 เป็นต้นมา ถูกพัฒนาจากทรานซิสเตอร์เป็นยุคของแผงวงจร IC หรือคอมพิวเตอร์ยุคที่ 3 แล้วนะ ถ้าเราเอาทรานซิสเตอร์มารวมกับวงจรเวเฟอร์ซิลิคอน จะทำให้มีขนาดเล็กลงอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ อีกอย่างหนึ่ง เครื่องแรกที่ใช้แผงวงจร IC คือคอมพิวเตอร์ PDP-8 จาก Digital Equipment เราไปต่อยุคคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลก่อนที่จะกลับไปโลกปัจจุบันกันเถอะจ้า คอมพิวเตอร์ VLSI เป็นวงจรภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องคอมพิวเตอร์สูงขึ้น เรียกว่าไมโครคอมพิวเตอร์ และได้กำเนิดบริษัทใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกัน เช่น Intel Microsoft Apple โดย Intel ได้ผลิตชิปประมวลผลใส่ในคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเครื่องแรก มีชื่อว่า Altera ในปี 1975 ใช้ชิป 8080 ความเร็วแค่ 2 เมกะเฮิรตซ์ และในยุคนี้ สตีฟ จ็อบส์ก็ได้ผลิตคอมพิวเตอร์ตระกูล Apple ที่มีชื่อว่า Apple One ขึ้น
แล้ว iMac ที่บ้านผมผลิตขึ้นตอนไหนครับ
แล้วโน้ตบุ๊ก ASUS ของพี่สาวหนูล่ะคะ ผลิตขึ้นตอนไหน
แล้วคอมพิวเตอร์ IBM ของพ่อผมผลิตขึ้นตอนไหนครับ
เอาล่ะเอาล่ะเด็กๆ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง ในยุคนี้หลังจากที่แต่ละบริษัทเริ่มให้ความสนใจในการผลิตคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลมากขึ้นทำให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งชิปประมวลผล ใช้คำสั่ง DOS ได้พัฒนาเป็นระบบปฏิบัติการ Windows ที่ควบคุมโดยใช้ Graphical User Interface และ IBM ก็ได้ร่วมพัฒนากับ Microsoft และ Intel ทำให้เป็นที่หนึ่งในยุคนี้เลยแหละ จากนั้นทาง Apple ยังไม่สามารถแข่งขันกับเขาได้เลยนะ จนได้ผลิต iMac อย่างที่บ้านของปีเตอร์ใช้ขึ้นมา ถือเป็นจุดเปลี่ยนทาง Apple เลยล่ะ หลังจากนี้ก็มีบริษัทใหม่ๆ เกิดขึ้นอีกมากมาย อย่าง ASUS Dell Sony ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันยังไงล่ะ และเมื่อคอมพิวเตอร์ถูกพัฒนาให้ประมวลผลได้เร็ว และมีความสามารถมากขึ้น จึงมีการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์เข้ากับงานหลายแขนง เชื่อมต่อกันเป็นระบบเครือข่าย ถือเป็นยุคที่ 5 ของคอมพิวเตอร์ หรือเป็นยุคปัญญาประดิษฐ์นะจ๊ะเด็กๆ
อ๋อ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ พวกหนูได้เข้ามาท่องแคปซูลกาลเวลากับพี่ไอที ได้รับความรู้เรื่องพัฒนาการเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์จริงๆนะคะ
ใช่แล้วจ้า เด็กๆรู้แล้วก็นำความรู้ที่ได้รับ ไปบอกต่อกับเพื่อนๆในห้องเรียนด้วยนะ หมดเวลาของแคปซูลกาลเวลาแล้ว พวกเราต้องกลับไปโลกปัจจุบันแล้วล่ะ ตั้งใจเรียนกันด้วยนะเด็กๆ
ครับพี่ไอที
ค่ะพี่ไอที
เป็นไงบ้างล่ะเด็กๆด้วยความซนของพวกเราหายเข้าไปในแคปซูลกาลเวลาเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะด็อกเตอร์ พวกหนูได้รับความรู้มากมายเลย
เอาละเอาละดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรกัน บอย ทีหลังอย่าเล่นซนเผลอกดเล่นอะไรของด็อกเตอร์อีกนะ
ครับด็อกเตอร์